ตอนนี้ข้อยก็ได้มาฮอดสวนเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ก่อนสิมาฮอดนี่มีผู้บ่าวแซวเด็กน้อย <laughs> เด็กน้อยผู้บ่าวนั่งอยู่ป้ายรถเมล์ บอกว่าสู้ๆเด้อว่าซั่นน่ะ <laughs> สู้ๆครับสวนเพื่อนบ้าน เขาเจ้าปลูกไอ้บาซิลิกบ่บ่แม่นเออ บาซิลิกกับแปกซิล อืม สวน สวนนี่เขาเจ้าฮอดแต่ลงอั่นมะเขือเทศเด้อพี่น้องหมู่เจ้าเห็นบ่ อืม มีมะเขือเทศ มีอั่น หยังล่ะ อืม เอ้า โอ้ ต้นหมากตำแย อันนี้ต้นหมากตำแยฝรั่งเลยอย่าไปถือเด้อคันอย่างคักเลยได้ทั้งแสบทั้งคัน อืม อืม เอา สู้ๆเด้ออืม อืม บัดนี้มาสวนต่อมาบัดทีนี้พี่น้อง โอ้ สวนต่อมา หญ้างามงามพี่น้องหมู่เจ้าเห็นหญ้าบ่ อืม หญ้าสวนนี่ อันสลัดก็ถือกินไปเกือบหมดละมั้งก็ ตินเตียนจักหน่อย อืม หญ้า เพิ่นมีอั่นเครื่องพรวนดินอิหยังเรียบร้อยทุกอย่างเด้พี่น้องแต่ว่ายกเว้นคนเสียหญ้าบ่มี อืม เออ ลูกราสเบอร์รี่เขาเจ้าบ่มีไผมากินแดงอ่องต้องอยู่หมู่เจ้าเห็นบ่พี่น้อง ต้นนั้นน่ะ ต้นอันนั้นล่ะแดงอ่องต้องเลยล่ะ โอ้ยมาข่อยมาเสียดายแทนแท้เนาะ อืม ถ้าข่อยเป็นเจ้าของสวนหม้องนี้นะ ข่อยนำให้แล้ว แต่ข่อยบ่มีอั่นสิทธิ์กินของเขาเจ้าซื่อๆดอก อืม อันนี้แฮ่งคัก พี่น้อง ดกดก ดกจนว่าอั่นข่อยอยากซิมเบิ่งว่ามันแซ่บบ่นะอืม แต่ว่าข่อยอั่นเป็นคนอั่น เอ่อเป็นคนดี รักษาศีลพี่น้องอย่าไปหาลักกินของเขาเจ้าแต่เขาเจ้าสวดมาอั่นสวนข่อยข่อยก็กินพอแห้งแล้วขนาดต้นราสเบอร์รี่นั่นน่ะสวดมาสวนข่อยเด้อนั่นน่ะ อืม ข่อยสิพาหมู่เจ้าเข้ามาเมืองเอ้าข่อยสิเอาของเข้าไปดีบ่น้อเดี๋ยวข่อยมีของมานำมื้อนี้มีแต่ไม้ไผ่ เอาไม้ไผ่มา หลายหลายหญ้าขึ้นไว ไว เสียค่ะ เอาออกสู่อาทิตย์ อื ม
Il y a monsieur dans le jardin.
ใช่ไหม อืม
Vieux monsieur.
ผัวกบมาน่ะ ผัวกบมา จ้า อืม จ้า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  จ้า ผัวข่อยเรามาหาข่อยพี่น้องเสียนหกโมงแลงเราจังออกจากบ้าน
Ah, au début, je suis parti à... j'ai vu le monsieur, là, les Anglais.
เอามีคนคนเว้าภาษาอังกฤษย่างไกลมาพี่น้องเจ้าเห็นบ่เป็นคณะเลย
J'ai- Je suis parti à pied au début.
Pio où?
À pied.
À pied?
Ouais.
Pourquoi? Tu y crois qu'il n'y a pas le...
Pour faire l'exercice, mais après, euh, trois cents mètres, quatre cents mètres, oh, c'est c'est plus rapide en scooter.
Mm. Après, tu rentres?
Tu rentres. Hi.
<laughs>
Cabane.
Cabane.
Caploc.
Fais attention les, les moustiques. Moustique หลายคือหยังนี่เด้ออ้ายเอ้ย
Ouais.
ได้แย่ตัวล่ะ
On est plus. Kaki.
อืมอืม
Il n'y avait pas une mangue là, elle, elle a disparu. Oui. Qu'est-ce que c'est ça?
เขาไปเฮ็ดหยัง เจ้าเห็นบ่น่ะ
Ah. Ah.
ใหญ่ เนาะ
Il y a encore la batterie là? Ah oui.
Bientôt ใหญ่เนาะ
Mmh. Aïe.
ใหญ่มาก
Ouais.
เฮ้ย
Hein?
เดี๋ยวมึงหยังอ้าย
Yon quatre.
ใหญ่มากใหญ่คักบ่พี่น้อง เจ้าเห็นหมักองุ่นบ่อยู่ทางพู้นน่ะอ้ายหมักเฮซ่างหั่นแหมไปไปเบิ่งหมักเฮซ่างเฮา อู้ J'ai enlevé un là. Il est malade. Il est malade. En petite noix là. J'ai enlevé. มื้อนี้ข้อยเอาอันเอานี่แหมพี่น้อง อันนี้อะออกไปต้นหนึ่งเพราะว่าอั่นอันแมงมันเจาะรากของเอ่ออันนี้ข้อยก็เลยเด็ดถิ้มไปเลยอืมแล้วเบิ่งแหน่มันเป็นสีดำดำระหว่างต้น มันก็เลยเฮ็ดให้ข้อยจะต้องตัดสินใจทิ้งพี่น้อง ทิ้งทั้งต้นเลยต้นงามงามเด้อแถวนี่ หอมเนาะอ้ายเนาะ หอมโตมัสเนาะ
Oui, bien sûr.
จะว่าหอมบ่เด็ดทำไมล่ะนี่อ้ายเนี่ย เด็ดนี่ ผัวข่อยเราไปเอาเสือกมาห้อย ห้อยละพี่น้อง เพราะว่ามันมันโนม มันจะต้องเฮ็ดให้เป็นตั้งขึ้นยังอ้ายเห็นบ่เนี่ย J'ai fait le la la รถมาละเอาออกดีๆ โอ้ยเจ้าเครื่องออกมั่วแท้โอ้ยยุงสิกัดเจ้าเด้อน่ะ Il est dans tes fesses น่ะ <laughs> Il y a une petite tuture มะเขือเทศทางหลังเจ้านั่นน่ะมันสิต้นใหญ่ซ้ำเจ้าแล้วได้อ้ายน่ะนะเฮ็ดเด้อน่ะนะ
Ouais, ça va.
เฮ็ดดีๆเด้อมะเขือเทศมันสิใหญ่ก่อนเด้อน่ะนะสฟ้าวเฮ็ดได้ไวแน่ถ้าจะบ่ฟ้าวเฮ็ดมะเขือเทศตอนนี้มันสิใหญ่ก่อนเด้อนี่อ้าย
Oui, d'accord.
ตะกร้ามันนะต้นข้าวโพดข่อยคือมาใหญ่คักใหญ่แน่แท้ล่ะหมักถั่วก็จักว่าหมักถั่วอีหยังบุข่อยเอามาปลูกนี่พี่น้อง
Ouais, ouais.
มามาปลูกผักพี่น้อง อันอันมองปลูกผักข่อยกันสำบายเป็นจั่งซี้เด้อปลูกง่ายๆบ่ต้องกะเกณฑ์อิหยังหลาย ดินข้างล่างมันดีแล้ว ดินมันชุ่มชื้นร่วนซุยพี่น้องใช่ฮะ
Non, merde, Picotte.
โอ้ยสิแม่นยากจะแม่นลำบากเนาะเมียฝรั่ง <laughs> เอ้ยโอ้ยมันแม่นข่อยนั่งพลิกข่อยละบอกพี่น้องพลิกอยู่ข้างหลัง สิบเส้นข่อยปลูกห่างสิบเส้นเด้อพี่น้องพวก เพราะว่า อันข่อยอันทดลองมึง เบี้ยพริกข่อยหลาย หามันได้ผลดี ข้อยก็สิบำรุงดินดีๆมันน่าสิได้อยู่ดอกมั้งสิบเส้น Tu veux planter avec moi, ma belle?
Non.
เอ้า เจ้าขี้คร้านปานนั้นบ่อ้าย จะเย
Oui.
นั่นนี่เป็นมักพริกที่อัน ข่อยอัน กินตำบักหุ่งแล้วแล้วข่อยก็เอาไปอันย่อนใส่กระถางอยู่ถ้าเป็นเบี้ยให้ข่อย เพราะว่าอากาศมันเริ่มไอ้อุ่นอบอุ่นแล้วเนาะ เบี้ยบักพริกมันก็เลยงามบัดทีนี้ ตะกี้ขึ้นยากยากพี่น้องเบี้ยบักพริก ตอนนี้อันพวกไอ้ กะเพราโหระพาเสีย สิมีแต่โหระพาได้เกิดอ่ะ กะเพราสีอันสีหน่อยแล้วกันบ่ใหญ่แค่ แมงลักคือกันแมงลักกับต้นแคะคักพี่น้อง คิดต่อนำบ่ได้เลยล่ะ แต่ว่าโหระพาเนี่ยเริ่มเริ่มโอเคขึ้นแล้ว เริ่มเป็นรูปเป็นร่างโหระพาเด้ แมงลักเพาะ ล็อตใดล็อตใดก็บ่ใหญ่จักเทื่อ หญ้ามันหลายคักพี่น้องมันสิมีแปลงหนึ่ง แปลงข้างๆนั่นน่ะเบิ่งแม่อ้ายเพื่อการโดรถโกเตน่ะ แปลงข้างๆนั่นน่ะ ถอนหญ้าอาทิตย์ละสองรอบ Enlève les les mauvaises herbes deux fois par semaine. ถ้าเอาพลาสติกคลุมไว้แบบนี้ก็คืออั่นเฮาบ่ต้องมาถอนหญ้ายากแหมพี่น้องข่อยคลุมไว้อั่นจนว่าอั่นเราก่อนสิข่อยสิคลุมน่ะข่อยเอาอั่น เอาปุ๋ยอิหยังนี่รอง รองตามดินไว้เรียบร้อยแล้ว มันสิมีสารอาหารนำดินเรียบร้อยแล้วข่อยก็จั่งคลุม บ่ล่ะ อืมบางจุดข่อยก็คลุมเลยบ่ใส่สารอาหาร ค่อยอั่นเติมสารทีหลัง ค่อยอั่นเอ่อใส่ไดเรกอยู่ในหลุมเลยสินะ นี่ละวิธีปลูกผักข่อยพี่น้อง
En bas, en haut.
โอ้อีพอต
Petit zoom.
Zoom ici pot
Ah, j'ai mis en bas, en haut là.
อืม comme tu veux.
Pas tout faire moi.
Tout faire là.
Je peux pas tout faire.
Tout faux hein.
Mmh. Voilà.
แต่บ่เฮ็ดซอยข่อยบ่อ้าย Tu veux pas
Non.
le faire?
Non.
Tu veux pas aider moi?
Mais qu'est-ce que tu fais?
ตกใส่หัวกูนี่ละ
Ça fait, ça fait first.
บัดที่นี่เฮ็ด
Film. Parce que là-bas, il y a beaucoup de grappes, de raisins, de vignes.